ว้าว
โอ้ นี่รอของเล่นอย่างเดียวครับ ไม่ได้รออะไร โอ้โห มาเร็ว คืออะไรอ่ะ โอ้รถ
Bm and Porsche
สวัสดีครับ ว้าว วันนี้ของขวัญเต็มโต๊ะเลย แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
แกะของ
ว้าว วันนี้เราจะมาแกะของขวัญเนื่องจาก
วันเกิดเบลลี่กับปีใหม่ทีเดียวเลย
อ่า เป็นวันเกิดของน้องเบลลี่ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราเป่าเค้กวันเกิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ อ่าทำการแกะของขวัญให้น้องเบลลี่นะ
ใช่
อ่า แล้วทีนี้ก็พี่ Bm น้อง Porsche กับน้องเบลลี่ก็ได้ของขวัญปีใหม่มาอีก ก็เลยมาแกะทีเดียวไปเลย โอเค งั้นเราจะมาเริ่มแกะของขวัญกล่องไหนกันก่อนครับ
ชิ้นเล็กที่สุดก็เป็นชิ้นนี้
ชิ้นนี้เลยเหรอ
ดีป่ะ
ชิ้นนี้คือของขวัญอะไรครับ
ของขวัญปีใหม่
เฮ้ย ของขวัญปีใหม่เอาที่หลัง เออ เอาของขวัญของน้องเบลลี่ก่อน
เอาอันไหน
อ่า เอาของขวัญน้องเบลลี่ก่อน
เบลลี่เอาสีไหนก่อน อ๋อ โอเค เอาชิ้นนี้ก่อน
อ่า นี่เป็นของขวัญของน้องเบลลี่ก่อนนะ โอเค มาแกะกันเลยครับ อ่าฮะมาแกะแล้วครับ ให้มาช่วยน้องเบลลี่ฉีกเลย นี่ของใครให้มารู้หรือเปล่าครับ
นี่ของใครลูก
ที่พื้น
พี่พึ่งป้าพึ่งนะ
อ๋อพี่พึ่ง
อ่า เบลลี่ต้องเรียกป้าพึ่งแล้ว
เอ๊ะอะไรอ่ะ
มันคือเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เจ้าหญิง เจ้าหญิง
เจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิงอะไร เจ้าหญิงอะไร ว้าว สวยไหม
โอ้ ทำผมใช่ไหม
ใช่ไหม
โอ้ สวยนะน่ารักอ่ะ
กำลังอยากได้พอดีเลยอ่ะ
นี่หวีนะครับ แล้วก็มีกิ๊บหนีบผม โอ้โห
สวยไหม
เป็นลายเจ้าหญิงเลยอ่ะนี่ของดิสนีย์ด้วยนะ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ อู
ทำยัง้ไงก่อน ทำยังไงก่อน
ขอบคุณค่ะพี่พึ่งยัง
ขอบคุณค่ะป้าพึ่ง
ค่ะ ขอบคุณตรงนี้แหละ
<laughs> มาโอเค
โอเค
อย่างแรกผ่านไปแล้ว ต่อไปกล่องไหนต่อ
อะไรเนี่ย
ไออันนี้คือของขวัญปีใหม่เหรอ
ใช่ใช่
สามกล่องนี้งั้นแยกเอาออกมาก่อนดีกว่า
เอาไว้ข้างๆเอาไว้ข้างๆนะ
อ่า
โอเคชิ้นไหนต่อคะเบลลี่ค่ะ
มา หลบก่อน
ชิ้นนี้
ชิ้นนี้นะชิ้นนี้ของใคร
กล่องแดง
พี่แก้ม
พี่แก้มเหรอใช่เปล่า
นี่ของพี่แก้มเหรอ อ๋อ เขาจำได้ผมเอามาจำไม่ได้
โอ้
นี่ของพี่แก้มนะ
มามามาดูไปเลยครับ
โอเค แกะเลยค่ะเนาะ
อะไรอ่ะให้ก่อนมาเหรอ
โอ้กล่องหน้ายิ้มมาเลยครับ
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันอะไรกัน
อะไรกันเนี่ย ให้มามาแกะเลยไหมคะ
แกะเลย
มาลุ้นลุ้นดูไปเลยครับ ทีเดียวพร้อมๆกัน อย่าเอามือเข้ามานะ มีของมีด มีของมีคมนะ
อ่า โอเคแกะเลยค่ะน้อง
วู้แกะเลย
ดุมดุมดุมเฮ้ยโอ้โหเป็นลายผู้หญิงเลยครับ
อะไร
อะไร
เฮ้ยซัน
อืม
Sanrio ใช่ไหม
ดูซิ
อะไร
เขาเรียกอะไร Sanrio หรือปะ
คืออะไร
<laughs> แบบเรียกไม่ถูก
อะไรอ่ะ
นี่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 
ทิชชู่อะไร
ไม่ใช่
คืออะไร
อะไรอะครับและในนี้มีอะไรอีกไหมก็ยังมีอีกอยู่นะ
อ่านน้องแกะดู มีอีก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 อุ้ย
อะไรแข็งๆไม่รู้
ว้า วกระเป๋าตังค์
ไหน
สวยไหม
โอ้กระเป๋า
คิตตี้ด้วยนะ
อ๋อมีเนี่ย ให้สะพายด้วยนะ
ใช
โอ้
่
โอ้เป็นลายคิด Hello Kitty ไหนแล้วถุงนั้นมีอะไรครับ
นี่คืออะไร ให้ป๊าป๊าดูหน่อยค่ะ
อ๋อที่รัดผม
มา
มีอีก
นี่
ว้าวเต็มเลย
อันนี้คืออะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่นี่ผมไง
อ๋อที่หนีบ นี่ที่หนีบผม อ๋อเป็นชุดกระเป๋ากับนี่มีที่รัดผมนะเป็นลายคิตตี้หมดเลย
ใช่ อ่ะ ผู้หญิงจริงๆนะ
อ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เกมต่อไปเอาไหน
โอเคอะไร อะไรต่อคะ
อันนี้อันนี้ขอดูหน่อยอันนี้คืออะไร ขอดูอันนี้ที่ Porsche ถืออะ
การโปเกมอน
การ์ดโปเกมอนนี่ของใคร
เพียม
พี่ Bm ให้ใช่ไหมคะ
ของพี่ Bm ให้นะนี่เป็นสีทองอลามเลยอ่ะ
ไม่ชอบสีทองเลย
ชอบสีชมพูไง
<laughs> อ่าเบลลี่ชอบสีชมพูสีม่วงมาดูยาวๆเลยกล่องไหนต่อ
นี่เหรอโอ้ อันนี้ของใครเอ่ย
พี่ไก่
พี่พี่ไก่
ใช่ป่ะเบลลี่จำได้หมดเลยเหรอ
เก่งเกิน
โอเค
เออ
ความจำดีความจำดี
จำ
ไก่นะ
อ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
อะไร
อะไร
ทำไมทำไมกล่องมันเหมือนมือเอที่ดูดฝุ่นเลย
อะไร
เหมือนลัง
ที่ดูปุ่น
อาจจะไม่ใช่ของเล่นก็ได้นะ
อ่า
น้องสองคนนี้รอของเล่นอย่างเดียวครับไม่ได้รออะไร
อันนี้ง่ายนะ
เอ้ยโอ้โอ้ยมีอีกมีอีกตรงนี้นะคะ
<laughs> มันคืออะไร
มันคืออะไร
อะไร พี่ไก่ชอบเอาไม้ให้ไง
ฉันก็สงสัย
ฉันก็สงสัย
พี่ก็สงสัย จะมี
มีอีกมีอีก
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ จิ๊กซอว์ป่ะใช่ไหม
อันนี้หนูเล่นยังไง
มามามาช่วยมามาช่วย
อ๋อเป็นถาดจิ๊กซอว์
อ๋อ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ให้ไก่มาช่วยหน่อย
อันนี้หนูเล่นเอ้ยอันนี้หนูรู้เล่น
นี่อ่ะอ๋อไอ้นี่มันตัวติดกำแพงนี่
ใช่มันก็จะ
โอ้โหพี่ไก่ให้หลายอย่างจัง
มันก็จะอย่างนี้เอง อันนี้ที่ใส่ใจ
โหนี่จิ๊กซอว์อะไรนะเอลซ่าใช่ไหมอันเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็โอ้จิ๊กซอว์แบบนี่เป็นสัตว์ด้วยนะ นี่ อันนี้เป็นแผ่นแบบไม้นะเป็นแข็งนะครับ
อืม
อ๋อแล้วก็มีตัวนี้นะเอาไว้ติดผนัง
อืม มา
มีหลายตัวเลยนี่พี่เบมกับ Porsche ถืออยู่
อ่ะ โอเคเอาวางไว้ก่อนวางไว้อ่า
ว้าวอันนี้ขอบคุณก่อนขอบคุณใคร
มีอะไรอีก ขอบคุณพี่ไก่ก่อนอืมเอามา
<laughs> มาเรามาถึงข่าวกล่องต่อไปแล้วครับอันนี้ของใครเอ่ย
ของใครคะ
พี่หนู
พี่โจ๊กนะโอ้โหกล่องมันเริ่มเลยดูดิ กล่องจะเท่าตัวน้องอยู่แล้วนะพี่โจ๊กนะ
โอ้แกะเลยนะคะ เอาเลยนะ
มันคืออะไรครับกล่องมันเริ่มเลย
เดี๋ยวตรงนี้กันเลยตรงนี้อามือค่ะมือค่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ก็นั่นนะสิมันคืออะไร
คืออะไร มันคืออะไร
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอเคเปิดเลยค่ะ
เฮ้ยโอ้โห ปีกปีกเจ้าหญิงหรือเปล่า
มันมีแต่สีชมพูอะเนาะ
<laughs> ของขวัญของเบลลี่นี่สีชมพูหมดเลยนะ
อันนี้ไม่ถามยัง
ไหนขอขอขอป้าดูก่อน
ค่ะ
อ๋อมันเป็นปีกแบบติดที่หลังเหรอครับ
อุ้ยเป็นผีเสื้อแล้วนะเนี่ยบินได้แล้วนะ
ไว้เอาไปติดไว้
มันจะบินได้มีไฟด้วยใช่ไหม
เห็นป่ะ butterfly แล้วนะ
มี
นั่น
ใช่ไหม
ไฟปะ
ไงพี่นั่นไง
เดี๋ยวเบลลี่ติดเสร็จเบลลี่ก็บินขึ้นท้องฟ้าได้เลย
เนี่ยเขาให้ใส่ถ่านน่าจะมีไฟนะแล้วก็ไม่รู้ขยับได้หรือเปล่านะ
อืม
ว้าวโหนี่พี่โจจะให้เบลลี่เป็นเจ้าหญิงแล้วนะ
อ่า
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
อันนี้ขอนปาก
ของป๊าป๊าเหรอ
นี่อ๋อนี่ของป๊าป๊าแล้วเหรอ
เอาของป๊าป๊าก่อนดีกว่า
ได้ ของป๊าป๊าลุ้นต้องลุ้น
ของป๊าป๊ามันจะส่วนใหญ่จากของที่ไม่ต้องลุ้นอีก อ่าของป๊าป๊า
นี่ของมาม่าเหรอทำไมของมามากล่องใหญ่จัง
ใช่ อ่ะเอาเลยค่ะ
โอ้โห
มา
<laughs>
มาให้หวังเราจีเนาะเหรอ
หวังเราจี หวังเราจีหลายคนไม่รู้จักมันคือน้ำสมุนไพรนะครับของจีนนะ
อร่อยมาก
อ่า
ที่โกงหนู
<laughs>
<laughs>
แกะก่อนแกะก่อน
แกะดีแกะก่อนยังไม่ได้แกะเลย
ดูก่อนว่าข้างในคืออะไรมาเป็นภาษาจีนแบบเต็มที่เลยครับ
อ้าวเราต้องแกะจากตรงไหนเนี่ยห่อยังไงเนี่ยมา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 
อ๋อ หนูรู้ละไม่ใช่น้ำ
แล้วคืออะไรครับ Porsche รู้ได้ไง
ไม่ใช่น้ำเรื่องของน้ำแกะอันนี้ มามาไม่ใช่แล้วมันใส่คอนเน่ไง
อ๋อ
อ่ะเสร็จยังเอาเลย
อุ้ยหนู
ไหนไหน ไม่เห็นเลย
รถ
โอ้รถสีแชมพู
มีอีก
โอ้โหรถน่ารักสีแชมพูเลยอ่ะ
อุ้ยมีรถด้วย
นี่อะไรของยี่ห้อวูหลิงวูหลิง วูหลิงกำลังกำลังจะขายที่ไทยนะรถไฟฟ้าใช่ไหม
ขอดูหน่อย
โอ้โหนี่เซ็ตรถคิตตี้ โอ้โห ไหนขอดูก่อนขอป้าดูก่อน
กลับมาดูหน่อย
โอ้เป็นคิตตี้เลยนี่
เบลลี่ค่ะ
ว้าว มีสองกล่องเหรอครับ
มา ใช่หนึ่งรถ
นี่
มาสุดท้ายแล้วของป้าป๊า
เออ
มันมันเบาแปลก
ก็นั่นน่ะสิมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะมันเป็นกล่องเปล่า
ลำบากมาก
special ไง มันจะมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นอาจจะไม่มีอะไรก็ได้อย่างนี้ไง
special อะไร ไม่มีอ่ะ <laughs> มาดูมาเลยครับ ยาวๆ
อู้
อะไร
หมี หมี
หมีเบเบ
อันนี้เป็นกล่องเฉยๆ
โอเค ตรงนี้เลยค่ะน้อง
ตลกจังเลยอ่ะ
ตลกเหรอคะ
ทำไม
ตลกอ่ะ
คนกันแบบนี้อ่ะ
ตลกอ่ะ ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เดี๋ยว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 น้อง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 
ระวังมือนะ
น้อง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 
ดูครับว่ามันคืออะไร
อืม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจังเลย อุ้ย เบลลี่นะ
<laughs> เนี่ยคนนี้ตื่นเต้นสุดในบ้านแล้วเนี่ย บอกให้แกะทุกวันเลย มาเร็ว
ตุ๊กตาอีกแล้วอ่ะ
Hello Kitty
ใช่ไหม
นี่เบลลี่ชอบตุ๊กตาคิตตี้เกี่ยวกับคิตตี้นะ
เนี่ยวันนี้มีแต่ของเบลลี่มีแต่สีชมพูหมดเลยทุกอย่างเลย
อืมนี่ ผู้หญิงก็อย่างเงี้ยครับ เป็นคิตตี้
พี่บีเอ็มเล่นอะไรไม่ได้เลย
นี่
มีแต่อันนี้
มีตา มีโลโก้ด้วย
อืม
ว้าว นี่ของขวัญของเบลลี่ทั้งหมดนะครับ โอ้โห เยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดเลย อ่าเบลลี่ขอบคุณทุกๆคนก่อนเร็ว <laughs> กราบแล้วครับ มาต่อไปถึงข้าวของขวัญปีใหม่ของทั้งสามคนนะครับ นี่คนละชิ้นนะ
นี่ใครซื้อให้รู้ไหม
อ่าใครซื้อให้บอกก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณครับ
รู้รู้กูตี
อ่า
กูตีด้วยนะ
โกตีเป็นคนซื้อให้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันดู มาต่อไปเราจะมาเริ่มแกะของขวัญปีใหม่ของ
เป็น
มาเอาของเบลลี่ก่อนเลยจะได้ต่อเนื่องจากของขวัญวันเกิดไปเลยนะ
อ่า
อุ้ยเบลลี่อย่าเล่นนะมา เปิดเลยครับมามะ ช่วยน้องเปิดเลย
มาเลย รู้รู้เป็นอะไร
เอาเลยคะ
รู้ด้วยเหรอ เพราะ Porsche ไปแอบซื้อกับกูตีเหรอ <laughs> อุ้ย เปิดมาแล้ว โอ้โห นี่มันเครื่องบินนี่ Superwing ใช่ไหมครับ
รู้รู้ว่าคือ Superwing
ใช่หรอ เพราะเบลลี่ไปเลือกเองใช่ไหม
ค่ะ
ว้าว นี่ โอ้โหสีแชมพูอีกแล้ว
ให้ป๊าป๊าดูหน่อย
นี่ตัวใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ สวยไหมมีปีกด้วยนะ
ไม่อืม ดูดิ มัน มันมีแบบใบพัดด้านบนด้วยอ่ะ เหมือนเฮลิคอปเตอร์เลย
สีแดงด้วย
Superwing โอ้
อืม
ชอบ Superwing มากชอบดู
นี่ Porsche เคยรีวิวตัวสีทองไปแล้วทีหนึ่งนะ
ใช่ใช่
อ่าอันนี้ของเบลลี่เป็นสีชมพูเลย
ฉันคือ
อ่ะ ต่อไปแกะของใครต่อ
โอเค
Porsche
แกะเองเลยไหมคะ นี่นี่นี่มาว่าแกะอันนี้ให้ก่อนอ๋อ เอาเลย โอเค เอาเลย
แกะเองเลย
อ่า
ลุยเองเลย โตแล้วทำเองได้
อุ้ย
<laughs> คืออะไรอ่ะ โอ้รถ รถบังคับเหรอใช่ไหม
รู้รู้
ใช่
มันไม่ใช่เป็นรถบังคับ
โอ้นี่เขาบอก drift drift racer โอ้โห เป็นรถบังคับแบบ drift เลย
มันเป็นที่หมุนแบบนี้
ว้าวหุยอย่างเท่อะโอ้โห อ่านี่
ดีมาก
อ่า Porsche Porsche ชอบรถนะ ก็เอารถบังคับมาใช่ไหม มาสุดท้ายแล้วครับ พี่เบม พี่เบมนี่โตสุดแล้วนะ
อืม
มาดูว่าของพี่เบมเป็นอะไร
โปเกมอนนี่ครับโปเกมอนเย่
โอ้โห การ์ดโปเกมอนอีกแล้วครับน้อง ว้าว โปเกมอนคลื่นอะไรคลื่นพิโรธนี่กล่องแบบใหม่เหรอหรือว่ามันมีมานานแล้วครับ อันนี้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าน่าจะเป็นอันใหม่ครับ
อ๋อ นี่ โอ้โห แต่ละคน โปเกมอนรถบังคับกับ Superwing
นี่
อ่า ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ายก่อน
ขอบคุณโกจิครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณรถ
<laughs> อ่านี่เราก็ได้แกะของขวัญวันเกิดให้น้องเบลลี่หมดแล้วนะครับ นี่ครบ สี่ขวบนะวันเกิดของน้องเบลลี่ แล้วก็มีแกะของขวัญปีใหม่ของทั้งสามคนด้วย ว้าว โอเค แล้วก็ปีใหม่นี้พวกเราก็ขออวยพรให้น้องๆเพื่อนๆ มีร่างกายที่สุขภาพแข็งแรง เชื่อฟัง เชื่อฟังคำสั่งของ
พ่อแม่
อ่าพ่อแม่แล้วก็คุณครูด้วยนะครับ แล้วก็อะไรต่อดีครับหมอมะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดตล่อดปี
ใช
อ่าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ โอเค วันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงคลิปนี้พวกเราขอฝากน้องๆเพื่อน
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Bm and porsche ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย